ทุกคลิปที่ผมลงพื้นที่นะครับ ผมจะไม่ได้เป็นคนพูดเองนะครับ แต่ผมจะให้คนที่ใช้นะครับ เป็นคนพูดแม่นบ่ไอ้
ครับ
สวนนี้ก็อีกสวนหนึ่งครับ อันนี้ผู้ใช้เว้าเอง
ครับ
14 พฤษภาคม 2568 ครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬอำเภอเซกาตำบลน้ำจันเนาะ
แม่นครับ
บ้านยังครับนี่
บ้านคำบอนใหม่
บ้านคำบอนไม่เนาะ
ครับ
มื้อนี้ผมอยู่กับไอ้ยังครับนี่
ไอหมู
อยู่กับเอ้ยยังก่อน
จอย
เอ้ยจอยแต่ว่าคนบ่จอยเลยครับ
จอย
ผัวเลี้ยงดีก็เลยอ้วนขึ้นมา
ที่แรกเนี่ยใบมันบ่มีใบมันสีบางแดดมันสีซองลงฮ
ฮอดพื้นเลย
อดพื้นเลยแบบบ่มีโฮมเลยว่าง่าย
ตั้ง แต่
เพิ่งมาจากกรุงเทพ
ๆเพิ่งมาจากกรุงเทพ
เจ้าของเขาก็เลยว่าให้คนเก่าเศร้า ให้เอื้อยกับพี่ไอ้ายมาเฮ็ดเพราะว่ามันส้มหลาย
โอ้มันท่วมแห้ง
มันบ่ออกเลยเด้
ครับมันบ่ออกเลยกรีดบ่ออกเลย
กรีด กรีดให้ล้างไปหอนกันมันน่ะมันกามล่ะ
มันเศร้าๆเหรอจี
เศร้าเลย
มันบ่ไหลแล้ว
โอ้ยางทั้งหมดนี่จักต้นครับนี่
มันอย่างพันกลัวอยู่เด้
อย่างเพิ่นนับได้นะ1,200เพิ่นนับหาครับ
1,200สิ ตั้งแต่กี่ก้อนนี่ไอ้มากี่ทันได้เท่าไรจักโลตะกี้
โว้บ่ได้
บ่ได้เมดปลานี่300โลเมดปลานี่ ครับทั้งหมดนี่
จ้ะเพราะว่ามันบ่ออกแหม
มันบ่ออกมันหยุดไปเลยอย่าง
อาจารย์เบิ่งต้นใหญ่ๆนั่นซุ่มต้นใหญ่ๆมีแต่หน้าตายเด้นั่น ก็ถึงว่าอยากได้ยางอยากได้ปุ๋ยมาใส่มันมีแต่หน้าตายต้นใหญ่ ไล่หน้าตายออกแล้วก็สิเหลือบ่ฮอด800บ่
อยู่ในป่านี่ที
จ้ะ
แม่
บัดที่นี่เฮาเอาปุ๋ยน้ำมาฉีดขึ้นแล้วมันดีขึ้นจะได้แน่ลองบอกสู่ฟังหน่อย
เอามันไหลเร็วเด้มันไหลน้ำมีดเด้
มันไหลน้ำมีดเลยที
แม่น
ที่แรกตอนที่บ่ท่านได้ปุ๋ยอาจารย์มาเนาะ
ครับ
คุยกันนี่เวิดยาเป็นม้วนผุนได้ก้อนสิย่างหนีจากต้นที่กรีดนั่น
โอ
ถ่าให้มันไหล
้
แต่บัดนี้มาเริ
ถ่ามันไหล
ถ่ายมันไหล
แม่น
่มปุ๋ยของอาจารย์ปุ๊บนี่ ไปไผไปมันเลยลิบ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 ผมว่ามันเร็วขึ้นกว่าเก่า
โอ้ มันเร็วขึ้น
มันเร็วเร็ว
กรีดง่าย
กรีดง่าย
ยอมรับ
มันกรีดง่ายแล้วมันกรีดม่วน
แม่น
แม่นแล้วก็นามันก็ บ่เป็นแป้วเป็นแมงบ่เป็นนั่นปัญหาให้เฮานะ
การกรีดกับบ่แข็งว่าง่ายๆ
มันบ่แข็ง
กรีดนั่นสวนนั่นเขาบ่ได้ใส่ของอาจารย์นั่นเฮาอยู่พี่ยังได้ยินเด้สวนนั่นเขากรีด
เปลือกก็อ่อน
สวนเพิ่นกำลังหยอดน้ำกรดอยู่หั่น
แม่น พว
อ๋อ
ยืนอยู่พี่ยังได้ยินเด้แจ๊ก
ก
เออ
แจ๊ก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 กลางคืนนะ
แต่ว่าของเฮานี่นิ่มเด้ นิ่ม กรีดก็นิ่มก็ยังว่าโอ้
กำลังจะเพิ่นจนมาถามเนาะว่าหมู่เจ้าเฮ็ดหยังว่าซั่นจับจักจันบ่ว่าซั่นกรีดยางคือบ่ได้ยินเสียงมีดว่า
ยางเป็นโรคบ่ตะกี้
แต่มัน ห่วยเป็นแล้ว
โอ้ยเปลี่ยนแล้ว
หน้ายาง
ล่าสีชมพูแล้วครับอาจารย์ ล่าสีชมพู
หน้ายางมาเป็นสีชมพูเลย
แม่นครับ
วันนี้ม้วนหน้ามันเดเป็นจังไดหน้าสมัยตะกี้ถึงน้ำฝนเป็นจังได
แม่น ดำ
ดำบ่ดำ
แม่น
ฝนตกลงมานี่ดำเลย
ถ้าเฮากรีดไว้จังซี่แล้วบัดนี้เฮาบ่ทาปูนนี่ ดำปีเลยครับดำปีเลยดำจนมาฮอดหม่องเฮากรีดเนี่ย
เห็นเลย
แต่บัดนี้เอาของอาจารย์มาฉีด เนี่ยมันสิออกแดงๆแบบนี้ ถ้าแม่นบ่ได้ใส่เห็นบ่มันแตกเห็นบ่มันแตกพอจะใส่ปุ๋ยของอาจารย์
มันขยาย
มันแตก
มันได้กินไง
มันดีตรงนี้นี่มันดีตรงนี้ผมมาตรงนี้ล่ะ แต่ถ้าบ่ใส่ปุ๋ยนี่บ่มันสิเป็นเรียบลงมาเลยเด้
ครับหน้ายางมันจะเรียบ
เรียบลงมาเลยเรียบลงมาเลยแล้วก็ดำ
คนกรีดบ่ได้มืออาชีพปานใด
ครับ
แต่ว่าก็อยากหาอันที่มันดีมาใส่ให้เพิ่นล่ะคือว่าแม่น
แล้วน้ำยางนี่เพิ่มบ่น้ำยางนี่ได้ดีขึ้นบ่น้ำหนักขึ้นบ่
หนัก
หนักอยู่เด้ครับ
หนักขึ้นบ่
หนักอยู่เด้
หนัก
นั่นหนักขึ้นมาหลายปานใดตั้งตะกี้ได้หลายปานใดบัดนี้
ก้อนหนา
หลังจากนั้นได้หลายปานใด
นั่นเนาะมันยางนี่เวลาเฮาคนเนี่ยมันสิเป็นยางแบบคล้ายๆน้ำเลี้ยงหลายกว่าหั่นแหม
ป๋อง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 อะนะ
บัดมาใส่ของอาจารย์แล้วนี่
เออ
คนนี่ยัดขี่ท่านกับท่านยัดบ่ท่านกูแข็งก่อน
อ๋อมันแข็งก่อนเลย
แข่งก่อนเลย
มันแข็งเร็วมันแข็งเร็ว
บาดนี้
ไปขายนี่คนขายจนบอกคนซื้อจนบอกว่าแม่อย่าไปขายให้ไผเด้อมาขาย
นี่ คนซื้อเขาจนเพิ่ม
โอ้เขาซื้อเพิ่มเงินให้อีก
ให้หนู
เพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้อีก
โอ้ยเขาบวกได้อาจารย์
เขาบวกเลย
เขาบวกให้จักบาทบวกจักบาท
บวกให้50 ตังค์ไปแล้ว
50 ตังค์สุดยอด
บางที่เป็นบาท
ที่ก็เป็นบาท
บางที่ก็บวกให้เป็นบาทดิ
เขาบอกว่า
ครับเป็นบาท
ถ้ายางแม่น่ะ
มันแข็งเร็ว
ยางแม่น่ะหนูบวกให้แต่ถ้าคนอื่นหนูไม่ได้บวกให้นะคนอื่นหนูไม่ได้บวกให้นะยางแม่ขาวยางแม่สะอาดยางแม่แข็ง
ครับยางมันงาม
ไอ้คนซื้อเป็นคนปทุม
ครับ คนซื้อเป็นคนปทุมเขาจนว่า
ไม่ให้นะบ่ไปขายไหน
แม่ไม่ต้องไปไหนนะว่าท่านมาขายให้
มาขายน้ำไฟเด้อที่
มาขายให้หนู
โอ้ย
มาขายอย่างนี้โอ
อย่างเดียวนะว่าท่าน
เขาล็อ้กไว้เลยของ
เขา
บอก
แม่น่ะ
ยางคุณภาพ
แบบไปเนี่ยมันขาวสะอาดได้เลย
เขาบอก
ขาวงาม
อย่างขาวงามแข็งว้าวแข็ง
บ่มีใบไม้ใบไหลยังแม่เฮ็ดบ่ให้มี
ใบไม้ก็บ่มีเขาเห็ดยางงามพร้อมมันบ่
แข็ง
แม่น
เนื้อยางก็หนัก
อัน ลูกน้องเพิ่นเนี่ยเอามือมาบีบเบิงเจ๊ อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเพิ่นว่า อย่างนี้เลยเพิ่นว่า
ยางหันตี
แม่น
แต่ว่าอันเละๆอ่อนๆแบบตั้งขึ้นแล้วข้อหักจังซี่หั่น เพิ่นว่าบ่มักเพิ่นว่าบ่มัก
เพิ่นบ่มักติ
ครับเพิ่นบ่มัก
แม่น
แม่นครับแม่นบาดที่นี่มันได้เพิ่มขึ้นมาเป็นจักโลก่อนตั้งตะกี้ลองบอกสู่ฟังดูเลย
เพิ่นบ่มัก
ตะกี้นั่น7 สอบสิได้600 โลหรือว่า 500 โล
ครับ 7 สอบ600 โล
เดี๋ยวนี้7 สอบได้800ก็มี
โอ้ตั้งตะกี้7สอบ
6 แม่น
7สอบ
ได้600โล
ได้600กว่าโล
5 สอบจังซี่ก็ได้300หรือ400 โล หลังๆมาเนี่ย8 สอบจังซี่เฮาก็ได้900ก็มี
แม่น
7 สอบเฮาได้800ก็มี
มั นเป็นจังซี่ครับอาจารย์
ครับ
แกะออกมาเวลาเฮากรีดไปแล้วแม่นบ่เฮากรีดแล้วเฮาแกะมาว่างนี่ ช่วงระยะเฮาถ้าเฮากรีดยามมื้อแลงเฮากรีดยามมื้อแลง4 โมงแลงสินะ
ครับ
ตื่นมายามมื้อเช้าพี่เฮาค่อยมาหยอดน้ำกรด
ครับ
มันก็ตั้งตุ๊โป๊ะของมันอยู่จังซั่นเด้
อยู่คือเก่า
ก็คือเก่า
อยู่คือเก่า
เอาไปได้ก็อยู่คือเก่า
คือเก่าครับ
แม่นบ่ยุบเด้
บ่แวบ
บ่
บ่เหี่ยวบ่
ครับ บ่
ตั้งอยู่คือเก่าหัน
คือเก่าครับ
เฮาโกบไว้มันก็อยู่คือเก่า
คือเก่า
แสดงว่าเนื้อยางมันหลาย
โอ้ยก็
น้ำมันบ่มี
ฟังแต่ว่าคนท่านกับท่านคนบ่ท่าน
แม่น คนท่านกับท่านคนบ่ท่านเอาขี่ลงน้ำกับบ่ท่าน
กูแข็ง
แต่ว่าเดี๋ยวผมขอสรุปมองที่ว่า น้ำยางเขาได้เพิ่มขึ้นเนาะ
แม่น
ประมาณเพิ่มขึ้นประมาณ500โลเนาะ
ประมาณ
500 600โลมาเป็น 800 900เนาะ
แม่น แม่นมันมาออกช่วงเดือนสุดท้ายก่อนที่สิปิดนี่
แม่น
ก่อนที่จะปิดนี่
แม่น
นี่แหละเบิ่งเด้อ ปุ๋ยน้ำตัวนี้หันมันสิออกในช่วงที่พวกยาเร่งเบิดฤทธิ์
อืม
พวกยาเร่งเบิดฤทธิ์ก็คือช่วงใบเหลืองใบโลนพวกนี้ยาเร่งสิบ่ออกแต่ว่าของเฮาสิขึ้นบ่นี่
อ่าอ่า อ่า
สิดวกขึ้นบ่นี่
ครับ
ดวกขึ้นจนฮอดใบอ่อน
จนว่าปิดดีอยู่บ่ว่าซั่นใบคือบ่มีแต่ว่ายางก็ออกเพราะยางบัดนี้
ใบบ่มีคันเฮาพ่นก็ได้น้ำยาง
เออ บัดนี้ผู้นี้เพิ่นใส่สเปรย์ฉีดซุมื้อบัดนี้
อืม
ฉีดซุมื้อที่ของอาจารย์ที่เหลือนั่นฉีดซุมื้อ
บ่ได้ใส่รถเลยนะ
เอามันคือออกดีอยู่ท่านปิดอยู่บ่ว่าซั่นว่า บ่กล้าบอกตัวแกเด้ว่ายางใบล้นน่ะนะแต่ว่ามันออกข้างออกฮะ
ขนาดยางห่างๆเลยเนาะ
ออกดี
มันออกดีอยู่พูดถึงว่า
นี่คือถ้าต้นจังซี่น่ะบ่ เลื่อยเครื่องขึ้นมาประมาณข้อมือหนึงเนี่ยมันออกต้นนี้
มีดเดียวเด้
มีดเดียวแต่ละมีดเด้ครับ
ครับ
แต่ละมีดฮะ